สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูสโรชานะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยที่ 2 ชีวิตพืชค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในส่วนของเรื่องปัจจัยนะคะที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืชค่ะ ซึ่งจะอยู่ในมาตรฐานการเรียนรู้นะคะว.1.2 ค่ะ ตัวชี้วัดป.2 ข้อที่ 1 นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 อธิบายการงอกและการเจริญเติบโตของเมล็ดพืชได้นะคะ ข้อที่ 2 ปฏิบัติกิจกรรมการงอกของเมล็ดพืชอย่างรวมพลังด้วยความรับผิดชอบค่ะ และข้อ 3 นะคะ มีความรับผิดชอบค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ นักเรียนเคยสังเกตสวนสาธารณะหรือว่าสวนของโรงเรียนไหมคะว่าในสวนต่างๆเนี่ยนักเรียนพบพืชชนิดใดบ้างคะ นักเรียนลองนึกดูนะคะว่าเราเคยเห็นพืชชนิดใดบ้างหน้าในสวนต่างๆ ซึ่งมีพืชชนิดหนึ่งนะคะ คุณครูมั่นใจเลยว่ามีอยู่ทุกสวนแน่นอนนะคะ มีใครรู้ไหมคะว่ามันคืออะไร พืชชนิดนั้นนะคะก็คือหญ้านะคะ คุณครูคิดว่าหญ้าเนี่ยน่าจะมีอยู่ทุกสวนนะคะ นอกจากหญ้าเนี่ยเราก็อาจจะพบเจอพวกต้นเข็มนะคะ หรือว่าต้นไม้ใหญ่เช่นพวกสะเดาต้นคูนนะคะ ตามสวนต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะหรือว่าสวนของโรงเรียนนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะ เราจะมาทำกิจกรรมจัดจำแนกพืชในท้องถิ่นกันค่ะ ซึ่งในการทำกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเนี่ยจะต้องร่วมกันสำรวจค่ะ แล้วก็รวบรวมข้อมูลนะคะว่าพืชที่นักเรียนพบเนี่ยนักเรียนพบอะไรบ้างนะคะ รวบรวมให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ในการทำกิจกรรมกันต่อไปนะคะ โดยการรวบรวมข้อมูลนะคะ เราจะบันทึกผลลงในตารางนะคะ โดยตารางเนี่ยจะแยกออกเป็น 2 ช่องค่ะ โดยช่องแรกนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนเป็นชนิดพืชที่นักเรียนพบลงไปว่านักเรียนเนี่ยพบพืชชนิดใดนะคะ จากนั้นเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จะต้องเขียนบริเวณด้วยว่าพืชชนิดนี้เนี่ยเราพบบริเวณใดนะคะ แล้วนักเรียนได้สังเกตไหมคะว่าพืชที่นักเรียนไปสำรวจมาเนี่ยเขาเจริญเติบโตบริเวณใดบ้างคะ หลังจากที่เราไปสำรวจพืชมาแล้วนะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะ สิ่งที่เราจะทำเนี่ยเราก็จะนำพืชที่เราสำรวจนะคะ มาร่วมกันวิเคราะห์ค่ะ แล้วก็จัดจำแนกพืชนะคะ ว่าพืชที่นักเรียนสำรวจมาเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ดีบนบกนะคะ ในน้ำหรือว่าบนต้นไม้อื่นนะคะ โดยใช้แผนภาพความคิดนะคะ ในการจัดจำแนก จากนั้นนะคะเราก็จะมาร่วมกันสรุปค่ะว่าแหล่งที่อยู่ที่เหมาะสมของพืชเนี่ยที่ไหนบ้างที่เหมาะสำหรับพืชในการเจริญเติบโตนะคะ ตอนนี้นะคะเรารู้วิธีการทำกิจกรรมแล้วนะคะไหนใครพร้อมที่จะทำกิจกรรมแล้วบ้างคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เริ่มทำกิจกรรมกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่นักเรียนได้ไปลองจัดจำแนกตามการเจริญเติบโตของพืชแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะมีตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ สำหรับพืชนะคะ ถ้าเราจัดจำแนกตามการเจริญเติบโตเนี่ยจะสามารถจัดจำแนกได้ 3 กลุ่มค่ะ ซึ่งแต่ละกลุ่มนะคะจะมีดังนี้ค่ะ จะแบ่งเป็นกลุ่มที่เจริญเติบโตได้ดีบนพื้นดินนะคะ ในน้ำแล้วก็บนต้นไม้อื่นๆค่ะ สำหรับพืชที่เจริญเติบโตได้ดีบนพื้นดินนะคะ ก็จะมีมะม่วง มะพร้าว กุหลาบ แล้วก็คะน้าค่ะ ส่วนพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในน้ำนะคะ จะมีบัว สาหร่าย จอก แล้วก็ผักตบชวาค่ะ แล้วก็ประเภทสุดท้ายนะคะ เป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีบนต้นไม้อื่นๆค่ะ จะมีเป็นกล้วยไม้นะคะ แล้วก็กาฝากนั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นการจัดจำแนกพืชนะคะ โดยใช้การเจริญเติบโตในที่ต่างๆเป็นเกณฑ์นะคะ แล้วนักเรียนคิดว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่เหมือนกันไหมคะ พืชแต่ละชนิดนะคะ มีการเจริญเติบโตที่ไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าพืชบางชนิดนะคะ เจริญเติบโตได้ดีบนบก บางชนิดเจริญเติบโตได้ดีในน้ำ แล้วก็บางชนิดนะคะ เจริญเติบโตได้ดีบนพืชชนิดอื่นๆค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ สำหรับพืชชนิดแรกนะคะ ที่เป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีบนพื้นดินเนี่ย ก็จะเช่นเป็นอย่างเช่นต้นมะม่วงนะคะ มะพร้าว ต้นมะละกอค่ะ ต้นเข็มกุหลาบนะคะ แล้วก็ต้นคะน้าค่ะ จะเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีบนพื้นดินนะคะ ไหนมีใครเคยเห็นต้นไม้เหล่านี้บ้างคะ อันนี้นะคะจะเป็นต้นพืชที่เราพบเห็นกันทั่วไปเนาะ ต่อมาค่ะ จะเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในน้ำนะคะ พืชที่เจริญเติบโตได้ดีในน้ำนะคะ อย่างเช่น ผักตบชวา บัวนะคะ ต้นจอกแหนนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในน้ำค่ะ รวมถึงต้นสาหร่ายด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีบนต้นไม้อื่นนะคะจะเป็นต้นกล้วยไม้แล้วก็ต้นกาฝากค่ะซึ่งถ้านักเรียนสังเกตนะคะนักเรียนจะเห็นว่าพืชพวกนี้เนี่ยเขาจะเป็นต้นเล็กๆนะคะที่อยู่ในต้นไม้ชนิดอื่นนั่นเองค่ะ แล้วใครรู้บ้างคะว่ากาฝากเนี่ยหมายถึงอะไร กาฝากนะคะจะมีเป็นลักษณะดังในภาพเนาะกาฝากนะคะหมายถึงเป็นต้นพืชที่ดำรงชีวิตนะคะอยู่บนต้นไม้อื่นค่ะโดยอาศัยการเกาะดูดน้ำแล้วก็แร่ธาตุนะคะสารอาหารจากต้นไม้ที่เขาอาศัยอยู่ค่ะและเราเนี่ยจะเรียกชื่อกาฝากนะคะตามชนิดต้นไม้ที่พบค่ะเช่นกาฝากมะม่วงนะคะถ้าอยู่บนต้นมะม่วงหรือว่ากาฝากมะขามนะคะถ้าต้นกาฝากนั้นอยู่บนต้นมะขามนั่นเองค่ะ อันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะลองคิดดูนะว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยนำต้นสาหร่ายไปปลูกบนพื้นดินจะเป็นอย่างไรคะ ต้นสาหร่ายนะคะถ้าเรานำไปปลูกบนพื้นดินเนี่ยมันจะไม่เจริญงอกงามค่ะหรือว่าอาจจะตายได้เพราะว่าสาหร่ายนะคะเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในน้ำดังนั้นเนี่ยเราจะต้องปลูกในน้ำนะคะจึงจะเจริญเติบโตงอกงามได้ดีค่ะ เราจึงสรุปได้ว่านะคะพืชบกเนี่ยก็จะต้องปลูกบนพื้นดินค่ะถึงจะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีพืชน้ำก็เช่นกันนะคะดังนั้นเนี่ยพืชน้ำก็จะต้องปลูกในน้ำค่ะจึงจะเจริญงอกงามได้ดีนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะพืชทุกชนิดยังอาศัยปัจจัยในการเจริญเติบโตเนี่ยหลายอย่างเลยค่ะเช่นน้ำแสงอากาศธาตุอาหารแล้วก็อุณหภูมิที่เหมาะสมค่ะสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะช่วยให้พืชเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนทราบหรือไม่คะว่ากว่าจะเกิดมาเป็นต้นพืชต้นใหญ่ๆเนี่ยเขามีการเจริญเติบโตยังไงคะหรือว่าอยู่ดีๆเนี่ยเขาเป็นต้นพืชต้นใหญ่เลยไหมคะ หรือว่าเกิดมาแล้วเขาเป็นดอกออกมาก่อนไหนใครรู้บ้างคะว่าพืชเนี่ยเขาเจริญเติบโตอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะมาเป็นต้นพืชต้นใหญ่ๆเนี่ยก่อนที่จะมีดอกมีผลเนาะเขาก็จะเริ่มจากการเป็นเมล็ดก่อนนั่นเองนะคะซึ่งเมล็ดพืชเนี่ยไหนใครรู้บ้างคะว่าส่วนที่อยู่นอกสุดของเมล็ดพืชเนี่ยเราเรียกว่าอะไรเอ่ย นักเรียนลองนึกถึงเมล็ดพืชนะคะส่วนที่อยู่ด้านนอกสุดเลย ส่วนที่อยู่ด้านนอกสุดนะคะเราจะเรียกว่าเปลือกหุ้มเมล็ดนั่นเองค่ะอย่างในภาพนี้นะคะเราจะเห็นว่าจะมีสีน้ำตาลที่อยู่ด้านนอกเนี่ยสิ่งนี้เราจะเรียกว่าเปลือกหุ้มเมล็ดนะคะจะอยู่ด้านนอกสุดของเมล็ดพืชเลย แล้วก็ถ้าเรานะคะแกะเปลือกหุ้มเมล็ดออกเนี่ยภายในนะคะเราจะเจอต้นอ่อนค่ะที่เป็นอันเล็กๆเห็นไหมคะจากในภาพเนาะแล้วก็อาหารนะคะที่สะสมไว้สำหรับต้นอ่อนค่ะ โดยเมล็ดนะคะจะมีส่วนประกอบทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันค่ะ แบ่งออกเป็นนะคะ 1 เปลือกหุ้มเมล็ดค่ะ เปลือกหุ้มเมล็ดเนี่ยมีไว้เพื่อป้องกันอันตรายให้กับเมล็ดนะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือต้นอ่อนค่ะที่จะเจริญเติบโตเป็นต้นใหม่นะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะคืออาหารเนี่ยที่สะสมไว้เลี้ยงต้นอ่อนค่ะ จะมีทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะคะ แล้วใครรู้บ้างคะว่าเมล็ดพืชเนี่ยเขามีการงอกออกมาอย่างไรบ้าง ดังนั้นนะคะก่อนที่เราจะตอบคำถามนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปทำกิจกรรมการงอกของเมล็ดพืชกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันค่ะว่าเมล็ดพืชเนี่ยมีการงอกอย่างไรนะคะ โดยกิจกรรมการงอกของเมล็ดพืชนะคะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะคะ มีทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะคือเมล็ดถั่วเขียวค่ะจำนวน 10 เมล็ด อย่างที่2นะคะจานพลาสติก 2 ใบค่ะ 3 กระดาษแข็ง 2 แผ่น 4 แผ่นสำลีค่ะ แล้วก็ 5 น้ำค่ะ โดยวิธีทำนะคะ ขั้นที่ 1 ให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มนะคะ แล้วก็แต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันนำเมล็ดถั่วเขียวนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้ 1 คืนค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ วางแผ่นสำลีหนาประมาณ1 เซนติเมตรลงในจานพลาสติกทั้ง 2 ใบค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะพรมน้ำให้ชุ่มค่ะ เฉพาะจานที่ 1 นะคะ ส่วนจานที่ 2 เนี่ยเราจะไม่พรมน้ำลงไปค่ะ ขั้นตอนที่ 4 วางเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ที่นักเรียนเนี่ยแช่น้ำทิ้งไว้ 1 คืน ลงในจานพลาสติกใบที่ 1 แล้วก็ใบที่ 2 ค่ะ โดยแบ่งจานละ 5 เมล็ดค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ใช้กระดาษแข็งปิดปากจานพลาสติกใบที่ 1 แล้วก็ใบที่ 2 ค่ะ ทิ้งไว้ 1 คืน ขั้นตอนที่ 6 นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยพรมน้ำบนสำลีให้ชุ่มชื้นตลอดทั้ง 3 วันที่ทำการทดลองค่ะ เฉพาะในจานใบที่ 1 เท่านั้นนะคะ ข้อ 7 นะคะ ข้อสุดท้ายให้นักเรียนสังเกตแล้วก็บันทึกผลโดยการวาดภาพลักษณะส่วนที่งอกออกจากเมล็ดถั่วเขียวทุกวันนะคะ เป็นเวลา 3 วันค่ะ ลงในตารางบันทึกผลค่ะ ซึ่งตัวอย่างของตารางบันทึกผลกิจกรรมนะคะ เราจะบันทึกลักษณะของเมล็ดถั่วเขียวค่ะ ที่พรมน้ำแล้วก็ไม่พรมน้ำนะคะ ในเวลา 3 วันค่ะ ซึ่งเราก็จะวาดลักษณะลงไปนะคะ ว่าถั่วเขียวเนี่ยภายในเวลา 3 วันเนี่ยมีการเจริญเติบโตอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ แล้วเราก็รู้วิธีการทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ไหนใครพร้อมที่จะทำกิจกรรมแล้วบ้างคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนนะคะได้ทำกิจกรรมแล้วก็บันทึกผลการเจริญเติบโตของเมล็ดนะคะในเวลา3วันเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่าสิ่งที่นักเรียนบันทึกผลเนี่ยจะเหมือนกับของคุณครูหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับการบันทึกผลของคุณครูนะคะในวันที่1เนี่ยจานที่เราพรมน้ำนะคะมีรากออกมาจากเมล็ดค่ะยาวประมาณ 0.3 เซนติเมตรนะคะแล้วก็จานที่ไม่ได้พรมน้ำนะคะก็เหมือนกันเลยมีรากออกมาจากเมล็ดถั่วเขียวนะคะยาวประมาณ 0.3 เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะในวันที่2เนี่ยสำหรับจานที่พรมน้ำนะคะรากเนี่ยได้ยาวขึ้นมาจาก 0.3 เซนติเมตรนะคะกลายเป็น 0.5 เซนติเมตรค่ะส่วนจานที่ไม่ได้พรมน้ำนะคะวันที่2เนี่ยรากของต้นถั่วก็ยังยาวเท่าเดิมเนาะก็คือ 0.3 เซนติเมตรค่ะ และก็ในวันสุดท้ายนะคะวันที่3รากนะคะของจานที่เราพรมน้ำเนี่ยยาวออกมาจากเมล็ดนะคะ ประมาณ1เซนติเมตรค่ะแล้วก็บริเวณตอนปลายของรากนะคะมีลักษณะเล็กแล้วก็แหลมค่ะส่วนจานที่ไม่พรมน้ำนะคะก็ยังมีความยาวของรากนะคะอยู่ที่ 0.3 เซนติเมตรเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่เราไปทำกิจกรรมกันมานะคะเดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามหลังจากทำกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ นักเรียนได้สังเกตไหมคะว่าเมล็ดถั่วเขียวเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างคะในแต่ละวัน ลองนึกดูนะคะว่ามันเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับการเปลี่ยนแปลงของเมล็ดถั่วเขียวนะคะที่คุณครูสังเกตได้เนี่ยก็คือเมล็ดนะคะจะมีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะแล้วก็เปลือกหุ้มเนี่ยนิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็หลุดออกจากเมล็ดค่ะในวันต่อมาส่วนของต้นอ่อนนะคะที่อยู่ภายในเนี่ยก็จะออกมาเป็นรากค่ะแล้วก็ค่อยๆโผล่ออกมาและมีขนาดยาวขึ้นนั่นเองค่ะ เมล็ดของนักเรียนเป็นเหมือนกันไหมคะ คำถามถัดมานะคะแล้วส่วนใดที่งอกออกจากเมล็ดถั่วเขียวก่อนส่วนอื่นคะ ส่วนที่งอกออกมาก่อนส่วนอื่นนะคะก็จะเป็นส่วนของต้นอ่อนที่อยู่ภายในเมล็ดค่ะเพราะว่าส่วนนั้นนะคะก็จะเจริญเติบโตออกไปเป็นรากนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนได้สังเกตไหมคะว่าต้นถั่วเนี่ยที่งอกออกมาใหม่เนี่ยเขามีลักษณะเหมือนกับต้นพ่อแล้วก็ต้นแม่ของเขาหรือไม่คะ ต้นถั่วนะคะที่ออกมาใหม่เนี่ยมีลักษณะเหมือนกับต้นพ่อต้นแม่ 100% เลยค่ะดังนั้นนะคะไหนใครพอจะตอบได้บ้างว่าเราจะสรุปผลการทดลองว่าอย่างไรคะ การทดลองนี้นะคะเราสรุปได้ว่าเมล็ดเมื่อมีการเจริญเติบโตนะคะส่วนประกอบของเมล็ดเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะก็คือเปลือกหุ้มเมล็ดนะคะที่อยู่ด้านนอกสุดเนี่ยก็จะหลุดออกไปจากเมล็ดค่ะแล้วก็มีรากงอกออกมานะคะหลังจากนั้นก็จะมีใบเลี้ยงโผล่ออกมาค่ะโดยที่อาหารที่สะสมไว้ที่อยู่ในเมล็ดตอนแรกนะคะก็จะมีขนาดเล็กลงค่ะ จากภาพนี้นะคะเราก็จะเห็นการเจริญเติบโตของต้นถั่วนะคะเมื่อเมล็ดเนี่ยถ้าเขาได้รับน้ำแล้วก็อุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะต้นอ่อนในเมล็ดเนี่ยก็จะเจริญเติบโตค่ะแล้วก็มีรากงอกออกมาจากเมล็ดลงสู่ดินค่ะส่วนลำต้นนะคะก็จะเจริญขึ้นสู่อากาศค่ะแล้วก็จะมีการเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมกันไปนะคะโดยในวันนี้เนี่ยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเมล็ดนะคะส่วนประกอบของเมล็ดแล้วก็เราได้ทำกิจกรรมกันไปดังนั้นนะคะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพแล้วก็ระบายสีเมล็ดพืชนะคะพร้อมทั้งระบุส่วนประกอบที่สำคัญของเมล็ดค่ะจัดทำเป็นชิ้นงานนะคะ โดยชิ้นงานนะคะก็จะมีการประเมินดังนี้ค่ะสำหรับระดับคุณภาพนะคะก็จะมีทั้งหมด4ระดับค่ะโดยถ้านักเรียนอยากได้4คะแนนนะคะนักเรียนก็จะต้องวาดภาพระบายสีและบอกส่วนประกอบของเมล็ดได้ถูกต้องค่ะรวมทั้งมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะถ้าสมมติว่านักเรียนเนี่ยวาดภาพระบายสีบอกส่วนประกอบของเมล็ดถูกต้องนะคะแต่ว่าถ้าขาดความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเราก็จะได้3คะแนนนะคะส่วนระดับคุณภาพ2คะแนนนะคะถ้านักเรียนวาดภาพระบายสีบอกส่วนประกอบของเมล็ดได้แต่ว่ามีผู้อื่นให้คำแนะนำเนี่ยเราก็จะได้2คะแนนนะคะแล้วก็1คะแนนถ้าเราวาดภาพระบายสีบอกส่วนประกอบได้แต่ว่าไม่ครบทุกส่วนประกอบนะคะดังนั้นเนี่ยนักเรียนทุกคนตั้งใจทำนะคะเราจะได้4คะแนนนะคะ หลังจากที่เราได้ทำงานนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยนำผลงานที่นักเรียนวาดภาพแล้วก็ระบายสีส่วนประกอบของเมล็ดนะคะนำมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างการวาดภาพระบายสีนะคะโดยส่วนสำคัญของเมล็ดเนี่ยจะมีทั้งหมด3ส่วนประกอบด้วยกันนะคะได้แก่เปลือกหุ้มเมล็ดค่ะต้นอ่อนแล้วก็อาหารที่สะสมไว้สำหรับต้นอ่อนนั่นเองค่ะ นักเรียนนะคะลองประเมินผลงานของตัวเองแล้วก็เพื่อนจากการที่นำเสนอเนี่ยว่านักเรียนเนี่ยพึงพอใจหรือไม่นะคะแล้วก็อย่าลืมชื่นชมผลงานของเพื่อนๆที่นักเรียนประทับใจด้วยนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้กันไปในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบทดสอบปรนัยค่ะเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะเกี่ยวกับชีวิตพืชกันค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ข้อ1กันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะเราควรปลูกต้นมะม่วงที่ใดจึงจะเจริญเติบโตได้ดีที่สุดอันนี้นะคะเป็นตอนที่เราจัดจำแนกกันนะคะนักเรียนลองคิดดูซิว่าต้นมะม่วงเนี่ยเขาเจริญเติบโตได้ดีในที่ใดนะคะ โดยข้อที่1นะคะ บนพื้นดินค่ะข้อที่2ในน้ำข้อที่3นะคะปลูกบนต้นไม้อื่นๆหรือว่าข้อที่4บนพื้นปูนค่ะ นักเรียนคิดว่ามะม่วงจะเจริญเติบโตได้ดีที่สุดที่ไหนคะ ถูกต้องนะคะ ข้อนี้เนี่ยมะม่วงนะคะควรปลูกบนพื้นดินค่ะ เพราะว่ามะม่วงนะคะเป็นพืชบก ดังนั้นเนี่ยถ้าเราปลูกมะม่วงบนพื้นดินนะคะ จึงจะเจริญเติบโตได้ดีที่สุดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับข้อแรกนะคะ ผ่านไปแล้วนักเรียนตอบกันได้หรือเปล่าคะ คนที่ยังตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในข้อที่2กันดีกว่าค่ะ คำถามข้อที่2นะคะ ข้อใดไม่ใช่ส่วนประกอบของเมล็ดนะคะ เน้นคำว่าไม่ใช่นะคะ ข้อที่1 เปลือกหุ้มเมล็ด ข้อที่2 ต้นอ่อน ข้อที่3 อาหารที่สะสมไว้สำหรับต้นอ่อน ข้อที่4 ใบไม้ค่ะ อะไรหน้าที่ไม่ใช่ส่วนประกอบของเมล็ดนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ เมล็ดมีส่วนประกอบทั้งหมด3ส่วนนั่นเองนะคะ ดังนั้นจะต้องมี1อันเนี่ยที่ไม่ใช่อย่างแน่นอนนะคะ ถูกต้องนะคะ ข้อนี้เนี่ยสิ่งที่ไม่ใช่ส่วนประกอบของเมล็ดนะคะ ก็คือใบไม้นั่นเองค่ะ เพราะว่าเมล็ดนะคะมีส่วนประกอบทั้งหมด3ส่วนค่ะ ได้แก่เปลือกหุ้มเมล็ด ต้นอ่อน แล้วก็อาหารที่สะสมไว้สำหรับต้นอ่อนเท่านั้นค่ะ ข้อนี้นะคะ ใบไม้จึงไม่ใช่ส่วนประกอบของเมล็ดค่ะ ข้อที่3นะคะ เปลือกหุ้มเมล็ดทำหน้าที่ตามข้อใดคะ 1. งอกเป็นต้นใหม่ 2. สะสมอาหาร 3. ป้องกันอันตรายให้แก่เมล็ด 4. เป็นอาหารให้เมล็ด เปลือกหุ้มเมล็ดนะคะ ไหนใครจำได้บ้างนะว่าเปลือกหุ้มเมล็ดเนี่ยที่อยู่ด้านนอกสุดเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไร ข้อนี้นะคะคำตอบก็คือข้อ3ค่ะ เปลือกหุ้มเมล็ดนะคะ จะทำหน้าที่เนี่ยป้องกันอันตรายให้แก่เมล็ดค่ะ เพราะว่าเปลือกหุ้มเมล็ดนะคะ เป็นส่วนที่อยู่ชั้นนอกสุดของเมล็ดนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเมล็ดนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบของเมล็ด การเจริญเติบโตของเมล็ดนะคะ รวมถึงการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยในสถานที่ต่างๆเนาะ ดังนั้นนะคะ หลังจากที่เราเรียนจบไปในวันนี้นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนเนี่ยจะใช้ความรู้ในวันนี้นะคะ ไปประยุกต์กับการปลูกเมล็ดพืชนะคะ ในอนาคตถัดไปได้นะคะ และเดี๋ยวเราจะเจอกันในเรื่องถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ